นะกิฟว่าโทนสีของเขาออกมาได้กับทุกสีผิวเลยนะคะ สีของเขาแบบออกมาได้ละมุนแล้วก็ตุ่นๆแล้วก็แบบมีความแบบสดใสบ้างอะไรอย่างนี้นะ ถ้าจะติก็นี่เลยไม่มีกระจกมาให้แล้วก็ไม่มีอะไม่มีที่เอ่อ applicator นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับกิฟอีกแล้ว กลับมาพบกับหน้าที่ทารองพื้นนะคะทุกคน วันนี้นะคะกิฟจะมารีวิวตัวนี้เลย Ustar Neo Multi Eye Color Palette สีของเขาที่กิฟได้มาก็คือสี Chic Brown นะคะ ได้มาด้วยราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะที่กิฟรีวิวไปก็คือเป็น palette ของ Ustar เหมือนกันนะคะ อันนั้นนะคะก็มีขนาดใหญ่กว่านี้นะคะ แต่อันนี้นะคะมีขนาดที่เล็กลงนะคะ ให้มา หก ช่องเหมือนกันนะคะ ช่องละ หนึ่งกรัมนี่เลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะทุกคนโอ้ศัพท์เก่ามากพูดพร่ำทำเพลง ก็คือทางเราจะรีวิวเลย ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูที่ packaging ของเขาได้มาก็นี่เลย นี่เลย เขาก็ไม่มีอะไรนะคะ เป็นแบบไว้สำหรับห้อยแขวนจำหน่ายที่เซเว่นนะคะ ก็มาดูข้างในกัน ข้างในของเขานะคะ ก็อย่างนี้เลยอุ้ย นี่ค่ะ อืม เป็นสีที่แบบว่าเราแอบสวอตไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสวอตที่แขนกันเลยค่ะทุกคน ไปดูกัน ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขามีสีอะไรบ้าง ก็คือจะมีสี matte ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สีนะคะ สีที่จางที่สุดก็คือสีนี้เลย สวอตออกมาแล้วคืออ่อนที่สุดแล้ว สีนี้ เขาบอกว่าเขาเป็น palette โทนเฉดสีน้ำตาลคาราเมลไล่ไปจนถึงน้ำตาลเข้มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่คำเคลมของเขากันก่อนเลยนะคะคำเคลมของเขาหน้ากล่องที่เขาให้มาเขาบอกว่าสีชัดติดทนเนื้อนุ่มกำมะหยี่นะคะ silicone free แล้วก็ anti acne นะนี่เลย เขาเคลมมานะเราก็มาดูกันนะคะ เดี๋ยวกิฟจะแต่งให้ได้ครบทุกสีนะคะ มาดูกันค่ะ สีแรกที่กิฟจะใช้นะคะ ก็คือสีนี้เลย สีที่เขาออกแบบส้มๆนี่ เขามีความ fall out นะคะ เราก็ขอออกนะ ไม่ได้แบบซีเรียสอะไรนะ ต่อไปนะคะ กิ๊บจะใช้สีน้ำตาลนี้เลย กิ๊บจะมาทาที่หางตานะคะ แล้วก็ลากออกไปเนาะ ดึงให้ตาตัวเองยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเหมือนตากิ๊บอะมันแบบมารวมกันตรงกลางเยอะนะ กิ๊บก็เลยจะดึงตาของกิ๊บให้มันออกไปนิดนึงนะคะ ให้ตาดูแบบยาวขึ้น ให้เฉี่ยวขึ้นนะคะ ดูมีอะไรอะไรบ้างนะคะ นี่เลย ก็ทาแค่มาถึงกลางตานะ ต่อไปนะคะ กิ๊บจะใช้สีที่อ่อนที่สุดตอนที่สวอตนะคะ นี่เลย มาเกลี่ยทุกสิ่งอย่างให้เข้ากันนะคะ สีนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองสีที่เป็น shimmer กันบ้าง กิ๊บจะใช้สีนี้ก่อนเลย เขาก็จะออกน้ำตาลพีชๆนะคะ นี่ นี่ ชูสวอตแล้วว่าสวยมากเลยนะ มาตรงจึ๊กจึ๊กตรงกลางตานะคะ นี่เลย เนี่ยค่ะทุกคนสีเขาแบบชัดมาก เบามือนะคะ นี่ ต่อไปนะคะ ไฮไลท์กิ๊บจะใช้สีออกแบบน้ำตาลเข้มหน่อยนะคะ นี่มาทำเป็นไฮไลท์ตรงหัวตานิดนึงนะคะ นี่เลย เดี๋ยวขอใช้ตัวช่วยอีกนิดนึงนะคะทุกคน ต่อไปนะคะ เรามาใช้สีที่สว่างที่สุดค่ะ นี่เลย มาไฮไลท์ดู เห็นไหมคะทุกคน เดี๋ยวเรามาใช้สีเดิมนี่มาไฮไลท์ตรงใต้ท้องคิ้วนิดนึงเนาะ เพื่อความพุ่งของเขานะคะ นี่นี่สวยค่ะทุกคนสวยมากเลยอะ แล้วก็บนคิ้ว เติมอีกนิดเป็นนี่ค่ะทุกคนด้านที่แต่งไปแล้ว แล้วก็ด้านที่ยังไม่ได้แต่งนะคะ เดี๋ยวกิ๊ฟไปเก็บรายละเอียดแล้วก็แต่งหน้าให้เสร็จนะคะกลับมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ กลับมาแล้วค่ะทุกคนไปเก็บรายละเอียดแล้วก็กลับมาแต่เราลืมที่จะ shading contour นะคะ เรามาลองดูกันนะคะ ซึ่งตอนที่ swatch ไปนะคะ เขาจะออกเป็นโทนสีน้ำตาลส้มๆ ทางเราก็หวั่นใจนิดนึงว่าเออมันจะใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองสีที่อ่อนที่สุดกันก่อนเลยนะ ว่าทาออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็คือแบบเสี่ยงเลยนะว่าทาออกมามันจะสวยหรือเปล่านะ มาลองดูกันนะ จะใช้สีเนี่ยที่อ่อนที่สุดเลยนี่สีนี้นะ เดี๋ยวมางัดดั้งกันนะคะ ว่าเขาจะออกส้มหรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าเกิดออกส้มเกินไปหน้าเราก็จะดูแบบ แดงๆสว่างๆหน่อยมันก็จะแบบไม่โอเคนะคะ ทุกคน เดี๋ยวนะเหมือนเขาจะโอเคอะ ทุกคนคะเขาไม่ออกส้มเลยแล้วก็ดูมีความแบบได้เงาสันจมูกได้สวยเลยนะ เดี๋ยวจะลองเพิ่มอีก นี่ ทุกคนสีออกมาสวยเลย เดี๋ยวจะลองแบบ กรอบหน้าดูนะ ว่าจะเป็นยังไง อืม ทุกคนเขาให้ความเป็นเงาได้แบบดีมากๆเลยนะเฮ้ยสีนี้ตอนแรกกังวลนะคะ ว่าสีที่อ่อนที่สุดจะใช้ได้หรือเปล่าแต่เขาใช้ดีนะคะทุกคนเอามา shading แล้วก็นี่เลย นี่ เหล่าหน้าของเรานะคะทุกคน เฮ้ยมันดี ซึ่งสีของเขาอะเป็นสีที่อ่อนที่สุดใช่ไหม เราไม่ต้องกังวลเลยว่าเฮ้ยพอลงไปมันจะเข้มที่สุดเมื่อกี้ไม่ได้เคาะด้วยนี่เลย ก็คือค่อยๆบิ้วไปนะแล้วสีเขาสวยนะคะทุกคนเฮ้ย ประทับใจอะประทับใจสีที่อ่อนที่สุดไปแล้ว <laughs> เฮ้ยทำทำได้ไม่สวย เฮ้ยสวยมากเลยทุกคนเนี่ยเห็นไหมหน้าก็จะดูมีมิติมีตังมา ดูสิ อืมดีอะ เห็นไหม โอ้ยหน้าวีขึ้นมาทันใดค่ะทุกคน เมื่อกี้ก็หน้ากลมบล็อกเลย เป็นไงคะทุกคน สวยมาก สีอ่อนที่สุดของเขาคือเป็นสีที่เราประทับใจที่สุดแล้วตอนนี้ นี่เลย เดี๋ยวเหลือปัดแก้มค่ะทุกคน ปัดแก้มเดี๋ยวกิ๊ฟจะใช้สีที่เอ่อสีไหนดีอ่ะสองสีผสมกันเนาะ นี่เลย สองสีนี้ผสมกัน ไม่ต้องคิดมากเคาะนิดนึง อุ๊ยทุกคนเขาด้วยความแบบละมุนเป็นธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติไหมก็แต่งแหละ <laughs> นี่เลย อ่ะ ทุกคนดูด้วยตาไปเลยนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ นี่ อุ๊ยสีน่ารักนะคะ ตอนแรกว่าจะสรุปก็ลืมโน่นลืมนี่ นี่ก็มางัดดั้งแล้วก็ปัดแก้มนะคะ ครบแล้วทุกคน ครบทั้งหกสีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันค่ะ มาค่ะทุกคนมาสรุปกัน อันดับแรกก็คือประทับใจความเม็ดสีแน่นของเขานะคะ เม็ดสีของเขาแน่นทุกสี แต่จะมีสี matte สีหนึ่งนะคะ ที่มีความอ่อนนะคะ แต่ความสีอ่อนของเขานะคะ สามารถงัดดั้งแล้วก็นี่เลยเหล่าหน้าของเรานะคะ ได้ดูเป็นธรรมชาติมากๆ และด้วยความสีอ่อนของเขานะคะ บิวเพิ่มได้นะคะ ทุกคน ไม่ทำให้แบบเออลงไปแล้วมันจะเข้มหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ ค่อยๆบิวไปแล้วหน้าเราก็จะได้อย่างนี้เลย ตอนแรกคือแบบว่ากังวลมากเลยว่าสีที่จางที่สุดจะใช้ได้หรือเปล่านะคะ แต่นี่ อันนี้ประทับใจสีนี้มากนะคะทุกคน ซึ่งไม่ได้คาดหวังกับเขา แต่กลับประทับใจสีเขามากนะคะ ก็ผ่านไปนะคะ กับเม็ดสีที่แน่นและสีที่อ่อนที่สุดสามารถใช้ได้ดีนะคะ ต่อไปนะคะก็คือความนุ่มของเนื้อเขานะคะ ความนุ่มของเนื้อเขาก็คือนี่เลย สัมผัสไปก็คือนุ่ม สัมผัสไปก็คือนุ่มนะคะ ทั้ง glitter shimmer แล้วก็ matte นะคะ มีความนุ่มลื่นดีนะคะ ไม่บาดหน้านะ ซึ่ง palette ก่อนหน้านี้นะคะ สัมผัสไปนะคะ ที่เป็นหลุมของ glitter หรือว่า shimmer นะคะ เขาจะมีความแบบ เป็นเม็ดๆนิดนึง จะเรียกว่า glitter ก็ไม่ได้ เป็น shimmer แล้วกันเนาะ shimmer ที่แบบว่ามีความเป็นเม็ดๆนิดนึง แต่สีเขาสวยนะคะ ก็ไม่ได้ระคายเคืองอะไรนะ แต่ตอนที่สัมผัสไปแล้วมันก็จะมีความแบบเป็นเม็ดๆเนาะ แต่ palette นี้นะคะออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะคะ สีทุกสีนะคะ สัมผัสไปนุ่มมากๆนะคะ อันนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะสำหรับ palette นี้ และสีของเขานะคะ ใช้ได้กับ everyday look หรือว่าอาจจะพกไปต่างจังหวัดแล้วว่าเดินทางนะคะ สะดวกสบายมากๆนะคะนี่เลย และโทนสีของเขานะคะทุกคนใช้ได้กับทุกลุคทุกโอกาสเลยนะคะ ผิวกิฟก็ประมาณ เอ็น ซี สามสิบ นะคะ ก็ทาออกมาได้ประมาณนี้กิฟจะ undertone เหลืองนะกิฟว่าโทนสีของเขาออกมาได้กับทุกสีผิวเลยนะคะ สีของเขาแบบออกมาได้ละมุนแล้วก็ตุ่นๆ แล้วก็แบบมีความแบบสดใสบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เนี่ยเลยสวยค่ะ palette นี้ palette ที่แล้วก็สวย palette นี้ก็สวยไม่รู้จะชมยังไงแล้วนะคะ แล้วด้วยความที่ตลับเล็กนะคะ พกพาเดินทางได้สะดวกแน่นอนประหยัดเนื้อที่ไปอีกนะคะ นี่ก็คือความประทับใจของทางเรานะคะ packaging ของเขาก็ไม่ได้เป็นพลาสติกกองแกงอะไรนะคะ เป็นพลาสติกที่แข็งแรงดีนะ ไม่ได้มีกระจกมาให้แค่นั้นเองนะคะ ถ้าจะติก็นี่เลยไม่มีกระจกมาให้แล้วก็ไม่มีอะไม่มีที่เอ่อ applicator นะคะ มาให้แค่นั้น นอกนั้นนะคะก็คือสวยครบจบนะคะใน palette เดียวนะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ประทับใจอีกหนึ่ง palette นะคะ ซึ่งด้วยราคาเท่าไหร่คะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะกิฟซื้อมาจาก เซเว่นอีเลฟเว่น เนาะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กิฟทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
이야기.
가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에.